สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง asanil the Simple Life นะครับก็ก่อนอื่นที่จะชมเทปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเล้งด้วยนะครับก็ไปตามกันได้นะครับตามโซเชียลต่างๆของน้องเล้งนะครับ <laughs> ก็เทปนี้นะฮะเป็นธรรมเนียมทุกปีอยู่แล้วนะครับที่เราจะนำของ ห้า ชิ้นนะครับที่เล้งเลือกไว้แล้วนะครับในตลอดทั้งปีปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบ เนี่ยว่ามีชิ้นไหนเนี่ยนะครับที่อยู่ใน top ห้า ที่รู้สึกว่าซื้อแล้วเนี่ยไม่เสียดายตังค์สักบาทเลยนะครับก็คือรู้สึกว่าซื้อมาแล้วคุ้มค่าแล้วก็สามารถที่จะใช้งานต่อไปได้ยาวๆแล้วก็ในเรื่องของแบบว่าความคุ้มค่าต่างๆอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่านะครับว่าจะมีชิ้นไหนกันบ้างนะครับที่เข้า top ห้า ของเล้งนะครับชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะครับนี่จ้าแน่นอนนะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะชอบกันนะครับและเล้งก็รู้สึกว่าเออเป็นชิ้นที่รู้สึกว่ารู้สึกตัดสินใจช้าไปด้วยซ้ำนะที่เอ่อซื้อน้องมาเพราะว่าจริงๆอ่ะอยากได้ตั้งแต่แรกๆที่ออกนะครับแต่จนก็คืออ่ะจนแล้วจนรอบสุดท้ายก็คือได้มาอยู่ดีนะครับก็คือน้อง
เราเริ่มจากในปี
Niche Nano นะครับก็เป็นอีกใบหนึ่งที่มันน่ารักมากๆอ่ะเวลาใช้มันก็คือแบบดูดิมันน่ารักไปหมดเลยอ่ะแล้วเห็นเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็คือใช้งานได้จริงจังจริงๆนะคือใส่ของได้แบบพอดิบพอดีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ย คือใส่ของได้เยอะมากเหมือนที่เล้งบอกว่าตัวเล้งอ่ะเป็นคนที่ไม่ไม่ได้แบบเก็บมือถือไว้ในกระเป๋าอยู่แล้วนะครับต่อให้เป็นกระเป๋าใบใหญ่กว่านี้ก็ไม่ค่อยได้เก็บในมือถือเอ่อมือถือในกระเป๋านะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเอามือถือเก็บไว้ในกระเป๋ากางเกงอะไรเงี้ยมากกว่านะครับก็เลยตัดปัญหาในเรื่องของการแบบเฮ้ยใส่มือถือได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับแต่สำหรับท่านอื่นเนี่ยที่จะเก็บมือถือรู้สึกว่าจะได้เป็นแบบเครื่องเล็กๆหน่อยก็จะเป็นพวก iPhone สิบ อะไรอย่างเงี้ยไม่เกินเนี่ยนะครับพวก plus อะไรเนี่ยหมดสิทธิ์นะฮะ อ่ะก็เป็นอีกหนึ่งใบที่รู้สึกว่าเออ happy แล้วก็ได้มาในราคาจำไม่ได้ว่า สองหมื่นสามพันสองร้อย หรืออะไรประมาณเนี้ยนะครับนะจำราคาแน่นอนไม่ได้แหละแต่ตอนเนี้ยราคาที่เขาขายกันอ่ะเอาเป็นแบบไม่ต้องของมือหนึ่งก็ได้นะเป็นราคาของมือสองอ่ะก็ขายกัน สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน อยู่ดีก็คือเอาง่ายๆถ้าตอนนี้เล้งตัดสินใจที่จะขายน้องอ่ะก็คือมีกำไรแล้วแน่นอนแบบ สี่ห้าพัน อะไรอย่างเงี้ยแต่โอเคเราไม่ขายแน่นอนอยู่แล้วนะครับใบนี้เพราะว่ากว่าจะได้ด้วยแล้วก็ได้มาแล้วอ่ะก็คือ happy มากๆชอบมากๆด้วยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เล้งก็เอาริบบิ้นของทาง Hermes อ่ะมาพันอีกทีนึงเงี้ยก็น่ารักดีนะฮะอืมก็ไม่จำเป็นหรอกต้องแบบริบบิ้นต้องแบบลุยเลยอะไรเงี้ยก็บอกแล้วว่าสามารถ mix and match เอามาอะไรก็ได้ที่เราแบบเออ happy แล้วเราชอบแล้วก็เอามามาใช้มา mix and match กันไปอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นชิ้นแรกนะครับที่เข้ามาใน top ห้า ของปีนี้นะครับบอกเลยว่าคุ้มจริงๆแล้วก็ happy มากๆอ่ะ ชิ้นต่อไปนะครับก็ยังคงเป็นกระเป๋านะครับเพราะว่ามีกระเป๋าเข้ามาใน rank ทั้งหมดสามใบจ้ะก็จะเป็นแบบ top สามนะครับที่เป็นกระเป๋านะอีกสองชิ้นเนี่ยก็จะเป็นแบบรองเท้ากับอีกชิ้นนึงเดี๋ยวว่ากันแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นอะไรอ่ะปูไปก่อนอ่ะงั้นก็เป็นกระเป๋าใบต่อไปก็คือใบนี้จ้าอันนี้ก็เป็นเอ่อ Off White Jitney นะครับเพราะเป็นกระเป๋าที่คุณอะตอมซื้อให้จ้ะก็เลยคุ้มค่าไม่เสียตังค์ ก็ไม่ใช่นะ ก็จริงๆแล้วอ่ะก็เป็นของขวัญวันเกิดด้วยนะครับ แล้วก็นั่นแหละคุณอะตอมก็ซื้อให้จริงๆ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะเป็นใบที่เล้งรู้สึกว่าเวลาใช้ทุกครั้งอ่ะหยิบมาใช้อ่ะก็จะรู้สึกดีตลอด อ่ะหนึ่งก็คือแบบอ่ะคุณอะตอมซื้อให้ใช่ปะสองก็คือมันเป็นใบที่ไม่ค่อยเหมือนใครเหมือนที่เล้งแบบบอกว่ามาในคลิปที่เคยทำรีวิวน้องใบเนี้ยนะครับเนี่ยไว้แบบเต็มๆอ่ะก็คือไม่ค่อยเหมือนใครเท่าไหร่หิ้วไปคือแบบการที่จะแบบหิ้วไปแล้วไปชนกับคนอื่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากมากอะไรเงี้ยนะครับเออแล้วก็เป็นกระเป๋าใบสีขาวแบบใบแบบ เรียกว่าใบใบสีขาวที่เป็นหนังอะใบแรกๆเลยเพราะว่าแต่ก่อนก็คือมีกระเป๋าที่เป็นผ้าที่สีขาวบ้างเอ่ยอะไรเอ่ยเงี้ยก็เป็นใบที่ happy แล้วก็ชอบมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ข้างในฟังก์ชันอะมันค่อนข้างที่จะใช้ได้หลายอย่างเงี้ยอะก็จะมีถุงที่เป็นหนังที่นุ่มมากๆเป็นถุง drawstring นะครับที่ให้มาใช่ไหม ซึ่งเราสามารถที่จะแบบปรับใช้ได้หลายอย่าง แล้วก็จะมีตัวเนี้ยที่เป็นใสๆ พี วี ซี สามารถที่จะถอดออกได้เหมือนกัน เราจะใส่ของอ่ะตัวนี้ก็จะเห็นใช่ไหมอ่ะแล้วก็เอาถุง drawstring เนี่ยใส่เข้าไปก็ได้ หรือจะเอาไอ้ตัวพลาสติกเนี่ยนะครับ พี วี ซี เนี่ยออกแล้วก็ใส่เจ้าตัวถุง drawstring เข้าไปแทนก็ได้อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบเออ มันใช้แล้วมันไม่น่าเบื่ออะไรเงี้ยเราเบื่อเราก็แค่ถอดเข้าถอดออกอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันก็แบบน่ารักดีเงี้ยนะครับก็เป็นอีกใบหนึ่งที่แบบว่าชอบมากๆแล้วก็รู้สึกดีแบบในการใช้ทุกๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ขนาดของมันอ่ะมันจะพอๆกับพวก เคลลี่สักไซส์ประมาณยี่สิบแปดอะไรอย่างเงี้ยนะครับความแบบกว้างอ่ะเออมันก็เหมือนได้ feel แบบถือแบบกระเป๋าทรงแบบ top handle แบบโอเคอยู่เงี้ยเพราะหลังๆเนี่ยลินจะชอบถือกระเป๋ามากกว่าอะไรเงี้ยนะครับอืมก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ happy รักแล้วก็ชอบมากๆอยากให้ทุกคนเปิดใจดูนะครับเพราะจริงๆแล้วทุกคนอาจจะแบบเออไม่อยากแบบลงทุนกับแบรนด์ Off White ใช่ปะเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแบรนด์ที่แบบน่าลงทุนหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วกระเป๋าคือคุณภาพดีมากนะครับแล้วก็เป็น Italian made นะก็คือ made in Italy หมดเลยอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างดีงานเนี้ยบแล้วก็หนังหนังทุกอย่างคือคุณภาพนะครับดีงามนะจ๊ะชิ้นต่อไปนะครับนะก็เป็นชิ้นนี้จ้ะอยู่ตรงนี้แหละก็เป็นกระเป๋าสตางค์นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือน เป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็น mini wallet ละกันนะครับก็จะเป็นการ์ดด้วยแล้วเหมือนจะเป็นใส่เงินตรงนี้ก็ได้ใช่ปะก็เป็นรุ่นนิวยอร์กนะครับเป็น New York wallet ของทาง maisonsvm เป็นอีกใบหนึ่งที่ก็คือคุ้มมากๆอ่ะตั้งแต่ได้มาตั้งแต่ ตั้งแต่ใช้มาก็คือไม่ได้เปลี่ยนใบเลยน้อยมากๆก็จะมีแบบวันที่แบบว่าใส่สูทใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะแบบใหญ่ไปก็จะเปลี่ยนเป็นแบบ card holder ที่เล็กลงมาหน่อยแต่แบบถ้าเจ็ดวันนะก็คือใช้แบบเกือบทุกวันอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับนอกจากวันที่เมื่อกี้บอกว่าเออไปงานแต่งงานไปออกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบเปลี่ยนนะครับให้มันเล็กลงเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ ดีงาม happy แล้วก็เป็นหนังจระเข้มาในแบบว่าเวอร์ชันที่เป็นเนื้อ matte นะครับ ตรงนี้ก็เป็นซิปที่แบบใส่เหรียญใส่อะไรได้ ตรงนี้ก็คือแบบพับเงินใส่ลงมาได้อีก การ์ดก็คือใส่ได้แปดใบนะครับ นี่ก็รู้สึกว่าพอเขาเรียกว่าไงดีอะแบบพอได้มาก็รู้สึกว่าแบบเออเงินเข้าอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเออดีจังเลยเป็นอีกหนึ่งใบที่ happy แล้วก็แนะนำใครหลายแบบหลาย ๆ คนที่รู้สึกว่าแบบเอออยากเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์หรือแบบอยากได้อะไรแบบใหม่ๆ ก็เป็นกระเป๋าสตางค์อีกหนึ่งใบนะครับที่เล้งแนะนำคือถ้าเกิดใครเบื่อที่แบบว่าเออใช้ card holder แบบเล็ก ๆ ใส่ของไม่จุใจก็ลองมาใช้แบบนี้ หรือไม่ก็เป็นพวกแบบกระเป๋าสตางค์ long wallet ยาวๆอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบเออเปลี่ยนปุ๊บมันก็อาจจะแบบว่าทำให้เราแบบง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบเออเอาไปใส่กับกระเป๋าใบนู้นใบนี้ได้แบบ ง่ายอย่างเงี้ยอ่ะอย่างใบเนี้ยก็คือใส่ได้สบายดีจ้ะเนี่ย เห็นปะเนี่ยยัดเข้าไปปุ๊บ happy เนี่ยจบปิดก็ผ่านพ้นกันไปแล้วทั้งหมดสามชิ้นนะครับเหลืออีกสองชิ้นคือบอกได้เลยว่าเป็นอีกสองชิ้นที่ก็คือนั่งคิดแต่ละชิ้นเนี่ยคือพินิจพิเคราะห์มาแล้วนะว่า ยังไงวะมันใช่ไหมเพราะว่ามันมีอีกหลายๆชิ้นมากๆๆๆที่ก็แบบเฮ้ยอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เล้งก็พยายามที่จะรู้สึกว่าแบบ เออถามใจตัวเองตลอดเพราะว่ามันก็เป็น top ไฟว์ของเราเราก็อยากให้แบบเออเพราะตอนแรกก็จะคิดว่าแบบเอ้ยหรือเอากระเป๋าทั้งห้าใบเลยดีไหมแต่ก็รู้สึกว่าแบบห้าใบมันก็จะมากเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอออยากจะให้มีแบบอย่างอื่นที่มันหลากหลายด้วยอ่ะชิ้นต่อไปนะครับก็คือเป็นรองเท้าและนี่นะครับก็คือเป็น Balenciaga นะครับเป็น Tracks นะครับก็เป็น Track Sandal เป็นรองเท้าที่มาในทรงแบบเหมือนรองเท้าแบบรองเท้าแตะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เป็นแบบว่าที่รัดข้อก็เป็นหนึ่งคู่ที่รู้สึกแบบ คือตั้งแต่ได้มากันอะนะครับก็คือใช้งานแบบว่าเออวันนี้เล้งใส่พรุ่งนี้ตอมใส่วันนี้เล้งใส่คือใช้งานกันแบบว่าสมบุกสมบันกันมากเหมือนกันแล้วก็เป็นรองเท้าที่คือมัน matching กับ look เราแบบได้ดีมากเหมือนกันบางทีเราแต่งตัวแบบอ่ะเสื้อเชิ้ตแขนสั้นกางเกงขาสั้นใส่คู่นี้ไปมันคือทำให้มันมีอะไรขึ้นแล้วอะไรเงี้ยนะครับหรือถ้าเราอยากจะให้มันมีอะไรกว่านี้ก็ใส่ถุงเท้าเข้าไปอีกอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้ลุคเราดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ happy มากๆและด้วยความที่มันสามารถที่จะ ปรับข้างหลังได้อย่างนี้ใช่ป่ะกับปรับตรงนี้ก็ได้มันเลยทำให้เล้งกับตอมสามารถใส่ได้แล้วแบบโอเคกันทั้งคู่เลยเพราะปกติแล้วอย่างที่เคยบอกไว้ว่าไซส์รองเท้าเล้งกับคุณอะตอมอ่ะจะต่างกันอยู่ประมาณ ไซส์หนึ่งอะไรเงี้ยครึ่งไซส์ไซส์หนึ่งเงี้ยนะครับบางคู่ก็จะใส่ด้วยกันไม่ได้อย่างพวกรองเท้าที่เป็นพวกรองเท้าหนังอะไรเงี้ย มันคือบางทีพวกโลเฟอร์มันต้องใส่รองเท้าที่มันแบบกระชับแล้วก็พอดีกับตัวเท้าเราใช่ป่ะก็อาจจะใส่ด้วยกันไม่ได้ก็ต้องซื้อแยกกันคนละแบบคนละคู่ไปอะไรเงี้ยแต่คู่เนี่ยเป็นคู่ที่คุ้มมากๆที่หนึ่งได้ในราคาที่ดีมากๆด้วยอะไรเงี้ยนะครับรู้สึกว่าตอนนั้นซื้อมาแบบ หมื่นหก หมื่นเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วราคาในช็อปอะมันอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน นิดๆอะไรเงี้ยนะครับถ้าเล้งจำราคาไม่ผิดนะครับ อันนี้ก็คือได้ที่ King Power ก็คือราคาดีมากๆ แล้วก็สองเนี่ยก็คือเป็นรองเท้าที่เล้งกับอะตอมเนี่ยคือแชร์กันได้และใส่กันได้แบบว่าสบายๆกันทั้งคู่เลย โดยที่แบบโอ๊ยไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เออ happy จริงๆสำหรับใครที่แบบว่าอยากแต่งตัวแบบแนว street อะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองดูนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจอะไรเงี้ยนะครับเล็งว่าน่าจะคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปแน่นอนอะไรเงี้ย แล้วเราก็ผ่านกันไปทั้งหมด สี่ ชิ้นแล้วนะครับ เรามาเข้าสู่ชิ้นสุดท้ายกันดีกว่า ชิ้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่คือคิดอยู่นาน แต่บอกได้เลยว่าเป็นชิ้นที่ยังไงก็ต้องเข้ามาในแบบว่า haul ในวันนี้แน่นอนอะไรเงี้ยนะครับ top ไฟว์ สิ่งที่แบบว่าซื้อแล้วไม่เสียดายตังค์จริงๆ เพราะว่ามันเป็นใบที่โอ้มันใช้แบบ functional มากๆ แล้วก็มันเหมาะกับแบบทั้งเล็งทั้งอะตอมใช้ได้แบบหลายๆ ลุคเลยนะครับ ก็คือใบนี้จ้ะ เห็นกันอยู่ เห็นกันยัง <laughs> นี่ครับก็คือ Chanel สิบเก้า นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ happy มากๆ อันนี้มาในไซส์ สามสิบ นะฮะ นี่ ก็คือเป็นใบที่มันฟังก์ชันมากๆอ่ะ ใส่ของได้จุ ใส่ของได้เยอะ ถือก็ได้สะพายก็ได้ cross body ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ว่ามันเป็นใบที่แบบโอเค ทนนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีมากจริงๆ เป็นกระเป๋า Chanel ที่มันใช้งานได้จริงๆอ่ะ ปกติแล้วทุกคนจะซื้อกระเป๋า Chanel มาปุ๊บก็โอเค ใส่ของได้น้อย อ่ะ ช่องนั้นช่องนี้มันใส่ตรงนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ ของมันอาจจะแบบใช้งานได้ไม่จริงจัง แต่ถ้าเกิดใครอยากได้กระเป๋า Chanel ที่ใช้งานได้จริงจัง แล้วก็คุ้มค่าเงินที่ตัวเองเสียกันไป ใบนี้เด็กแนะนำเลยนะครับสำหรับ เอ่อ Chanel สิบเก้า ไซส์ สามสิบ นะ ไซส์ ยี่สิบหก ก็โอเคนะครับนะ แต่เล็งว่า ยี่สิบหก มันอาจจะเล็กไปสำหรับเล้งอะไรอย่างเงี้ยกับอะตอม เพราะว่าอยากได้ คือ สิบเก้า อยากจะได้ใบที่มันแบบ เออ ใช้งานได้จริงขึ้นมาหน่อย แล้วก็ไซส์เนี่ยรู้สึกว่ามันเหมาะกับเราทั้งสองคน ถือมันยังแบบโอเคอยู่อะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งใบนะครับที่เข้ามาอยู่ใน top ไฟว์ นะครับในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับนี่นะครับของ
ก็ทั้งหมดนี่
top ไฟว์ นะครับ แน่นอนทำทุกปีอยู่แล้วนะครับ ก็ปีนี้เรียกว่าก็น่าจะถูกใจหลายๆคนนะ ไม่ไม่ไม่ชิ้นไหนก็ชิ้นใดชิ้นหนึ่งแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่ว่ากันอีกทีนะครับ ว่า สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะมีแบบว่าตามอะไรมาบ้าง จะป้ายยาอะไรกันบ้าง แล้วชิ้นไหนจะติดโพลกันบ้างนะครับ ปีหน้าเดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าจะมีอะไรที่อยู่ใน top ไฟว์ กันอีกนะครับ ยังไงฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ไปก่อน บ๊ายบายนะครับ